บิ๊กโจ๊กเตรียมประสานปปงตามยึดทรัพย์บอยคนประสานงานจ่ายเงินตำรวจหลังพบมีทรัพย์สินไม่ต่ำกว่า หนึ่งพัน ล้านบาทส่วนอดีตผู้บังคับการจังหวัดแห่งหนึ่งยังไม่ให้การขอส่งคำให้การเป็นลายลักษณ์อักษรภายใน ห้า วันเรื่องนี้เป็นอย่างไรผมเดียวธีรเดช งามเหลือสถานีประชาชนไทย พี บี เอส รายงานให้ฟังนะครับตามรายงานนะครับของผู้สื่อข่าวโต๊ะอาชญากรรมไทย พี บี เอส นะฮะรายงานว่าพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเปิดเผยหลังจากการสอบปากคำพลตำรวจตรีกอไก่นะซึ่งเป็นผู้บังคับการจังหวัดแห่งหนึ่งนะครับแล้วก็เป็นผู้ต้องหาในคดีรีดทรัพย์ผู้ต้องหาหนึ่งร้อยสี่สิบล้านบาทโดยที่พลตำรวจตรีกอไก่นี้ยังไม่ได้ให้การใดๆกับพนักงานสอบสวนและก็จะขอส่งคำให้การเป็นลายลักษณ์อักษรในทุกประเด็นภายใน ห้า วันนะครับโดยที่ขณะนี้นะครับมีตำรวจไปเกี่ยวข้องในคดีนี้แล้ว สิบ นายครับมารายงานตัวแล้ว เก้า นายเหลืออีกหนึ่งนายก็คือพันตำรวจตรีพอพานครับซึ่งเป็นสารวัตรสอบสวนสภ.วังจันทร์จังหวัดระยองโดยทั้งหมดที่มารายงานตัวพนักงานสอบสวนได้แจ้งข้อกล่าวหา สาม ข้อหาก็คือมาตรา หนึ่งห้าเจ็ด ละเว้นในการปฏิบัติหน้าที่หรือว่าปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบมาตรา หนึ่งสี่เก้า เรียกรับหรือว่ายอมรับทรัพย์สินหรือว่าประโยชน์อื่นใดสำหรับตนเองหรือว่าผู้อื่นโดยไม่ชอบแล้วก็มาตรา สามศูนย์เก้า ข่มขืนใจผู้อื่นให้กระทำการใดไม่กระทำการใดหรือว่าจำยอมต่อสิ่งใดโดยทำให้กลัวว่าจะเกิดอันตรายต่อชีวิตร่างกายเสรีภาพชื่อเสียงหรือว่าทรัพย์สินในจำนวนนี้นะครับยังมีตำรวจของกองบัญชาการสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีหรือว่าสอทอยู่สองนายครับถูกแจ้งสองข้อหาก็คือมาตราหนึ่งห้าเจ็ดแล้วก็มาตราสามศูนย์เก้าครับแต่ว่าให้การปฏิเสธอยู่โดยอ้างว่าผู้ต้องหากล่าวหาใส่ร้ายแล้วก็ได้ไปแจ้งความกลับเอาไว้แล้วด้วยนะครับบิ๊กโจ๊กเนี่ยระบุว่าพันตำรวจตรีพอพานนะครับสนิทกับนายบอยนะซึ่งเป็นคนเจรจาเรื่องเงินสินบนที่จะมอบให้กับชุดจับกุมครับและขณะนี้คือว่าหลบหนีอยู่ที่ต่างประเทศนะ ขณะเดียวกันแล้ววันนี้นะครับที่มีการประสานกับสำนักงานปปงเพื่อตรวจสอบเส้นทางการเงินของนายบอยครับแล้วก็ตามยึดทรัพย์สินบนที่พบว่ามีอยู่ไม่ต่ำกว่า หนึ่งพัน ล้านบาททั้งบ้านที่ดินเรือรถยนต์เพราะว่าเบื้องต้นเนี่ยพบแล้วกว่า สองร้อยถึงสามร้อย ล้านบาทเลยนะครับในเรื่องนี้นะครับพบว่าเป็นการกระทำที่ไม่ถูกต้องตั้งแต่แรกครับเนื่องจากว่าหลังจากที่มีการจับผู้ต้องหาไม่มีการส่งตัวไปยังสถานีตำรวจในท้องที่แต่กลับนำตัวผู้ต้องหาไปสอบสวนที่ห้องทำงานของผู้บังคับการ ส่วนการออกหมายจับผู้ต้องหาก็พบว่ามีการไปขอศาลถอนหมายจับ หลังจากที่ได้รับเงินเรียบร้อยแล้วโดยอ้างต่อศาลว่าสายลับให้ข้อมูลผู้ต้องหาผิดคนและหลังจากนี้เตรียมขยายผลจากผู้อื่นที่เกี่ยวข้องเพิ่มเติมด้วยนะครับเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรนะครับสามารถแลกเปลี่ยนกันได้นะครับแล้วก็ฝากติดตามรายการสถานีประชาชนทางไทย พี บี เอส กฎหมายทุกสาม สิบสี่นาฬิกาห้านาทีจนถึงเวลา สิบห้านาฬิกาเรามีรายการพิเศษว่าจักรวาลส่วยด้วยครับ จะมาเปิดโปงส่วยทุกรูปแบบที่เกิดขึ้น ในสังคมไทยในรูปแบบของการหาทางออกนะครับ